สวัสดีจ้าพี่ๆจ๋าฟุตบอลวันนี้หนึ่งคู่ที่น้องหยิบยกมาฝากจากลาลิกาสเปนเวลา1ทุ่มลาสพามาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลโซเซียดาดพี่ๆคนไหนยังไม่เข้าบ้านน้องรีบๆเลยนะจ๊ะโครงการ support พี่ๆดีๆมีให้ในบ้านยิ่งเดือนเมษาแบบนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะลาสพามาฟอร์มการเล่นไม่ไหวเลยจริงๆนะคะพวกเขาค้นหาชัยไม่เจอตลอด5เกมที่ผ่านมาการป้องกันมีข้อผิดพลาดเยอะมากๆเลยละจ้ะแนวรุกก็ยังมีทีเด็ดอยู่บ้างแต่ความมั่นใจเนี่ยหดหายไปเยอะเลยนะคะฝั่งเรอัลโซเซียดาดผลงานเริ่มกลับมาบ้างแล้วนะคะไม่แพ้ใครมา2เกมติดแล้วแต่ปัญหาหลักเนี่ยก็ยังคงเป็นแนวรับที่พร้อมจะแจกโชคได้ตลอดเวลาละค่ะตัวรุกอย่างคูโบะนะคะโอยาซาบันบาราเนเชนะคะอันตรายเช่นเคยแหละจ้ะพี่จ๋าโซเซนดัดเนี่ยออกมาเยือนก็จริงนะคะแต่ดูเหนือกว่าเจ้าบ้านเยอะเลยพี่จ๋ามองว่าวันนี้เนี่ยทางทีมเยือนเนี่ยมีลุ้นชนะได้เลยล่ะค่ะ จากพี่ๆจ๋าฟุตบอลวันนี้หนึ่งคู่ที่น้องหยิบยกมาฝากจาก Premier League อังกฤษเวลา2ทุ่มฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล ฟูแล่มฟอร์มช่วงหลังสะดุดอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะโดยแพ้ถึง3จาก4เกมหลังสุดในทุกรายการและเสียไปถึง9ประตูเลยทีเดียวนะคะเกมรับก็ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ละค่ะขณะที่เกมรุกก็ยังขาดความสม่ำเสมอนะคะส่วนทางลิเวอร์พูลเนี่ยแม้เพิ่งจะตกรอบฟุตบอลถ้วยมานะพี่จ๋าแต่ผลงานในลีกก็ยังคงดูแข็งแกร่งเหมือนเดิมแล้วค่ะล่าสุดนะคะเพิ่งชนะเอเวอร์ตันมาในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้มาด้วยนะคะพวกเขาเนี่ยมีเป้าหมายอย่างชัดเจนแล้วค่ะคือการได้เป็นแชมป์ในซีซั่นนี้นะแถม Head to Head ยังไร้พ่ายมาด้วย7เกมหลังนะคะความเฉียบขาดของเกมรุกและประสบการณ์ของผู้เล่นเนี่ยยังคงเหนือกว่าเจ้าบ้านพอสมควรเลยล่ะค่ะน้องเชื่อว่านะคะหงแดงเนี่ยจะมาบุกคว้าชัยได้แน่ๆในเกมนี้ละจ้ะน้องหยิบยกมาฝากจาก Premier League อังกฤษเวลา2ทุ่มสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตัน เซาท์แฮมป์ตันนะคะถ้าหากแพ้ในเกมนี้ก็การันตีการตกชั้นอย่างเป็นทางการละจ้ะแม้ล่าสุดพวกเขาจะเก็บคะแนนมาได้นะคะแต่ทว่าการมาเยือนแบบนี้ไม่น่าจะไปฝากความหวังอะไรได้เลยละจ้ะ5เกมหลังก็คงยังออกทะเลไปเหมือนเดิมนะคะพี่จ๋าเสมอ1แพ้4ยิ่งจะต้องมาดวลกับเจ้าบ้านสเปอร์ที่กำลังเข้าตาจนกระหาย3แต้มแบบสุดๆแบบนี้นะ5เกมหลังฟอร์มก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะชนะ1เสมอ1แพ้3ของทุกรายการเลยจ้ะน้องเชื่อว่าเกมนี้เป็นโอกาสดีสำหรับเจ้าถิ่นที่จะคืนฟอร์มเก็บชัยชนะเลยแหละค่ะพี่ๆจ๋าแถมดีพอจะทำประตูขาดได้ด้วยเชียร์เจ้าบ้านไปได้เลยค่ะถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะคะพี่ๆจ๋า